โอ้สวัสดีครับนิวซี่ครับผมสำหรับวันนี้ครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับนั่นก็คือวันที่ผมจะทำการต่อตัวต่อพันปีนั่นเองครับผมซึ่งต้องบอกเลยครับว่าจนถึงตอนนี้ครับผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวต่อพันปีเนี่ยต่อยังไงแล้วผมจะต่อได้ไหมหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ครับเป็น part ที่หนึ่งของซีรีส์นี้ครับเราจะมาลองต่อกันครับว่าผมเนี่ยจะคู่ควรกับท่านฟาโรห์อาเทมหรือเปล่าจะสามารถเรียกตัวผมอีกคนหนึ่งออกมาได้หรือเปล่าเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเรามาลองต่อตัวต่อพันปีกันเลยครับกับ part ที่หนึ่งนะครับผมโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับสองกล่องครับ นี่เลยครับลายใหม่ของ Bandai นะครับ Ultima Gear นะครับผมชิ้นแรกสุดเลยคือตัวต่อพันปีครับหรือ Millennium Puzzle ครับจากเรื่อง yugioh นั่นเองนะครับผมเป็นการ์ตูนเกมการ์ดที่ผมเนี่ยชอบมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็นะครับว่าพระเอกของเรื่องคือมูโตยูกินะครับผู้ที่สามารถพิชิตตัวต่อพันปีแล้วคืนชีพไปกับฟาโรห์อาเทมได้นะครับโดยในกล่องนี้นะครับแน่นอนครับว่าไม่มีใบประกอบมาให้นะครับพูดง่ายๆคือจะบอกแค่ว่าตัดชิ้นไหนประกอบชิ้นไหนเท่านั้นแต่วิธีต่อบันไดไม่ได้ให้มาด้วยนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเราต้องทำการไขปริศนากันเอาเองครับว่าตัวต่อพันปีต่อยังไงนะครับและเราจะคู่ควรกับฟาโรห์อาเทมหรือเปล่านะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับซึ่งผมวันนี้ได้มีการเบิกตัวผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือ คู่หูของผมที่อยู่ในยูกิกันมาอย่างยาวนานครับนั่นก็คือ Heroic Champion Excalibur นะครับคนนี้แหละครับจะเป็นคู่หูผมที่จะช่วยในการต่อตัวต่อพันปีวันนี้นะครับเพราะงั้นแล้วก็ฝากด้วยนะคู่หู Excalibur โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อตัวต่อพันปีกันเลยดีกว่านะครับโอเควิธีการเริ่มเนี่ยเอาผมจะเริ่มจากส่วนบนก่อนนะครับซึ่งนั้นว่าเราใช้ทั้งหมดก็คือใช้ part นี้เป็น part เริ่มนะครับถามว่าวันนี้เราจะเอาถึงตรงไหนวันนี้ผมขอแค่ข้างบนได้นะครับขอแค่ข้างบนต่อเสร็จเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วนะครับเพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับแค่ก่อนอื่นครับ part ที่เป็น part ส่วนหน้านี้เนี่ยเราเอาออกไปก่อนเนอะ part ที่ผมคิดว่าเราจะไม่ได้ใช้ต่อนะครับอย่างเช่น part นี้ที่เป็น part ในส่วนของตัวที่เหมือนกับเป็นข้างหน้าเนี่ยเราออกไปก่อนนะครับอ่ะแล้วก็มี part ไหนอีกเอ่ยที่ต้องเอาออกก่อนอ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมหาไม่เจอเหมือนกันนะครับ part เยอะเหลือเกินตึ๊ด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  โอเค part นี้ part นี้ผมคิดว่าเราต้องใช้นะครับเนื่องจากว่าจะเป็นส่วนหน้าที่ประกบลงไปแบบนี้เนอะให้ผมเดานะครับประมาณนี้เห็นไหมอ่าโอเคชื่อเพราะงั้น part นี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับใส่มือไว้โอเคแล้วก็ถัดไปอ่ะ part นี้ part ล่างสุดแน่นอนเราดึงออกก่อนนะครับอ่ะแล้วก็เอมี part ไหนอีกไหมเอ่ยตึ๊ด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  โอเคอันนี้ผมคิดว่าเราเอาออกแค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะสาม part ก่อนทีนี้เรามาเริ่มต่อกันดีกว่านะครับเพราะงั้นสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยคือผมจะทำการหา part ที่มันติดรอบๆตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งจะเป็น part โค้งส่วนบนเนอะเพราะงั้นอย่างแรกผมเดาว่าได้เป็น part นี้แหละเนอะเห็นไหมครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองต่อกันนะครับคำถามคือ มัน มันมันมันต่อยัง อ๋อโอเค ได้แล้วนะครับ ต้องต่อเข้าไปตรงนี้ แต่ว่าจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันยังต่อไม่ได้ มันล็อกล็อกพอดีครับ แต่มันต่อไม่เข้า เพราะผมต้องมี part อื่นเนอะมาทำการล็อกก่อน เพราะงั้น part นี้ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ อ่า แบบนี้เนอะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยหยิบมาทีหลัง ทีนี้ part ถัดไปนะครับ โอเค part พวกสามเหลี่ยมพวกนี้เราเอาออกก่อนนะครับ เนื่องจากเป็น part ที่ผมคิดว่าอีกนานกว่าจะได้ต่อนะครับ ไม่น่าใช่ part นี้หรอกเนอะ ผมยังไม่น่าต่อเสร็จในวันนี้ โอเค อ่า part นี้ โอเค part นี้เนี่ยเป็นส่วนหัวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองต่อเข้าไปดูแป๊บหนึ่งเนอะ อ่า ผมคิดว่า part นี้ไม่น่าใช่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นที่อลังการที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแถวๆนี้ อ่า นี่ไง โอเค part นี้นะครับ เราได้ part ที่หนึ่งละ ใส่เข้าไป แบบนี้ชึบ แต่มัน มัน มันไม่ค่อยแน่น ผมคิดว่าตรงกลางน่าต้องมีอะไรก่อน ซึ่งไอ้ผมเดาตรงกลางเนี่ย น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ใส่แบบนี้เข้าไปเนอะ เห็นไหม แล้วก็จะเป็นตรงนี้ประกบเข้าไป ชึบ อ่า อ่า แต่ว่าตรงนี้มีรู แสดงว่าผมต้องหา part ชิ้นหนึ่งครับ ที่มาเสียบเข้ารูตรงนี้พอดี ให้มันสามารถต่อกันได้นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาหา part ถัดไปกันดีกว่านะครับ ว่า part ที่จะเสียบเข้ารูตรงกลางตรงนี้คือ part อะไรนะครับ โอเค เพราะงั้น Excalibur ช่วยหน่อยลูก อ่า ตึ๊ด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  part นี้ ไม่ใช่ ใส่แล้วไม่ได้นะครับ เห็นไหม มันไม่เข้า เพราะงั้น part นี้เราเอาออกไปก่อนนะครับ เอ เอ ผม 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 ผมต้องใช้ทั้งความเดาทั้งดวงในการหยิบ part ขึ้นมานะครับ อันนี้ อันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เพราะมันเล็กเกินไป อันนี้ออกไปก่อนแล้วกันเนอะ แล้วก็ part นี้ part นี้ได้เป็น part ส่วนบนนะครับ เพราะผมเก็บไว้ก่อน ก็ part นี้ โอเค อันนี้ part บนแน่นอนนะครับ ไม่ใช่สิ อันนี้ อันนี้ชั้นสอง เพราะงั้นเราวางไว้ตรงนี้ก่อน อ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มีอะไรใส่เข้ากับตรงนี้ได้ไหม ผมหาก่อนนะครับ แท่งนี้ อ่า แท่งนี้ผมขอเก็บไปก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้แท่งนี้ใช้อะไรนะ part นี้ โอเค part นี้เป็น part ส่วนที่สอง เพราะงั้นวางเอาไว้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้เหรอ ไม่ใช่ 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 อ่า โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้ อันนี้น่าเป็น part ส่วนบนผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็โดยเช่นกันนะ เพราะงั้นเราถัดไป ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วออกไปตรงนี้นะครับ เอ มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะต่อได้สักชิ้นไหมนะครับ ผมเชื่อว่าผมต่อได้สักชิ้นแหละนะ มันต้องต่อได้สักชิ้นแหละเนอะ เอ่อ ไม่น่ามีอะไรยากเกิน ความเข้าใจของมนุษย์ไปได้นะครับ เอ เอ มนุษย์เราเนี่ยค้นพบตั้งแต่จักรวาลหลายๆอย่างนะครับ ถ้าเราจะมาต่อตัวต่อพันปีแม่ผมคิดว่ามันก็แปลกไปนิดนึง ที่แน่คือตอนนี้ผมหา part ไม่เจอนะครับ ผมไม่รู้ไอ้ part ที่ต่อกับ part ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน แย่ละ ปัญหามาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมขอเล็งเป้าหมาย อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวมันอยู่ที่ part ที่ผมเผลอแยกออกไปเป็นไปได้นะครับ ตัวนี้ไม่น่าใช่ ตึ๊ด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  เอ๊ เดี๋ยวนำ part หล่นไว้สักที่หนึ่ง ตัวนี้ไม่น่าใช่ คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ มันต้องเป็นอันนี้สิ เนี่ยใช่ไหม อ่ะใช่ครับ โอเค เราได้ part ที่หนึ่งแล้วนะครับ เราจะผ่านมาเป็นเวลาหกนาทีนะครับ โอเค แปลว่า part แรกเนี่ยเราเสียบเข้าไปตรงนี้นะ แต่ว่ามันยังไม่ล็อก เพราะงั้นผมคิดว่าเราต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยมันมีรูใช่ไหมครับ เอ๊ะเหมือนผมเห็นรูคุ้นๆ อ่ะนี่ไง ผมคิดว่าน่าจะใช้ โอเค ได้ครับ part ที่หนึ่งสไลด์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดสังเกตกันดีๆแล้วเนี่ย เห็นไหมว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีรูอยู่ ผมคิดว่าสมมุติเราต่อเข้าไปแบบนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมต่อลองต่อก่อนนะ โอเค แปลว่าเรามาถูกทางแล้วผมคิดอย่างนึงครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมี part อีก part นึงมาปิดตรงนี้ไว้ ถามว่าทำไมครับ เพราะตรงนี้มันโค้งมากเห็นไหมครับ ผมเลยคิดว่ามันไม่น่าจะมีแค่ชิ้นเดียวที่ปิดลงไปนะ มันน่าจะมีสองชิ้น แล้วก็เดี๋ยวผมจำไม่ผิดเนี่ย ในตัวต่อเคยมีคนบอกไว้ว่ามันจะมีมันจะมี part ที่ใช้สองชิ้นประกบเข้าไปเหมือนกันนะ เพราะงั้น part นี้เดี๋ยวผมขอดึงออกก่อนนะครับ จะขยับได้ไหมเนี่ยวันนี้ ไม่ขยับได้แล้ว เราต่อได้สามเราต่อได้สี่ชิ้นแล้วนะครับ เพราะงั้นผมคิดว่าเราสามารถไปต่อได้อีกนะครับผม แต่จะไปต่อกันถึงขนาดไหนผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เลย ที่แน่ๆคือ part ดึงยาก ดึงยาก เออ ชิ้นส่วนหลุด นะครับ แล้วก็ออกมาทั้งแผงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อุบัติเหตุนะครับ ชุบ โอเค เพราะงั้นเดี๋ยว แสดงว่า part สอง part นี้เนี่ย มันต่อกันแบบนี้ เห็นไหมครับ สอง part นี้ต่อกันแบบนี้ ส่วน part นี้ผมเดาว่าจะต้องมีอะไรมาประกบลงไปตรงนี้ มันถึงจะสามารถเข้าร่องได้พอดีนะครับ เอ๊ะมันไม่ แบบนี้เหรอ โอ้ โอเค แปลว่าผมดวงดี ประกบลงไปแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเคยแสดงว่าเรารู้แล้วว่าสอง part นี้ประกบกันได้ ปัญหาคือเราจะเอา part อะไรใส่ก่อน ผมเดาว่าเป็น part นี้นะครับ เพราะว่ามันน่าจะเข้าไปแบบนี้เนอะเห็นไหมแล้วก็สไลด์เข้าไปชิปพอดี แต่ที่นี่คืออันนี้จะใส่ยังไง เอ เอ โอเค ตอนนี้ปัญหาคือมันจะต้องใส่ก่อนหรือต้องใส่หลังนะครับ ให้ผมเดาคือหืม หืม อ๋อ มันใส่แบบโค้งได้ เห็นไหมครับ เพราะงั้น เราไขปริศนาออกหนึ่งข้อแล้วนะครับ นั่นก็คือ part นี้จะต้องใส่แบบโค้งนะครับ ใช่ไหม ก็ อ่าผมก็เมื่อกี้ผมทำอะไรลงไปอ๋อโอเค ฟึบ ชึบ เรียบร้อยครับ part ที่หนึ่งนะครับ ผ่านไปแปดนาทีครึ่ง ในที่สุดเราต่อ part แรกได้แล้วนะครับ แล้วก็โอ้ ยอดเยี่ยมครับโอเคเพราะงั้นเราเอา part ที่สองมาใส่เข้าไปเลยแล้วกันเนอะ part ที่สองอย่างที่เห็นตรงนี้เนอะ ใส่เข้าไปชึบโอ้เรียบร้อยนะครับแปลว่าส่วนบนเนี่ยเราเริ่มเดินมาถูกทางแล้วที่ถัดไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมคิดว่าถ้าจะไม่ผิดเราใช้ part นี้เนอะเสียบเข้าไปแบบนี้ปะ เรียบร้อยครับ ส่วนบนเราได้มาแล้ว ซีกหนึ่งนะครับ ทีนี้ซีกหลังบ้าง ซีกหลังผมคิดว่าไม่ยากมากเลย เพราะว่าเนี่ยเราเห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่าตรงนี้มัน อ่า อ่า เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมบอกมันเห็นชัดๆใช่ไหมครับ สรุปไม่ใช่นะครับ ไม่ชัดเลยแม้แต่นิดเดียว อ๋อ โอ้ อ๋อ โอเค ได้แล้วหนึ่ง part นะครับ อีกชิ้นหนึ่งสิ ชิ้นหนึ่ง อ่ะ อยู่ตรงนี้พอดี โอเค แต่ว่ามันจะต้องมีตัวหนึ่งที่มาประกบตรงนี้ไว้นะครับ เห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมัน มันเหลือร่องนะครับ แล้วต้องมี part หนึ่งเสียบเข้าไว้ก่อน ผมเดาว่าอันนี้ เพราะว่าอันนี้มันมีเดือยขึ้นมาพอดีนิดนึง เป็น part เดียวที่มีเดือยเนอะ น่าจะต้องใส่แบบนี้ อ่า มันไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่เนอะ แปลว่าไม่ใช่นะครับ มี part อื่นไม่เอ่ยให้เราใส่ตรงนี้ได้ หรือจะเป็น part แบบนี้ที่สอดเข้าไปข้างล่างก็เป็นไปได้เช่นกัน เอ๊ะ เพราะงั้น part นี้ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไม่น่าเกินกว่านี้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือตรงนี้เนี่ยมัน โอเคผมมองว่าจริงๆแล้วเราอย่าเพิ่งใส่ part นี้ดีกว่า part นี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมีตัวล็อกตัวอื่นอีกนะครับ ซึ่งตัวล็อกเนี่ยมันคือตัวตรงนี้ที่เป็นชั้นที่สองเห็นไหม เพราะงั้นเดี๋ยวเราหยิบ โอ้โห อ่า งานยากกว่าที่คิดนะครับ part นี้ เอ้ย เอาตรงๆผมผมมองไม่ออกนะครับว่า part นี้มันจะยัดตรงไหนได้ คือถ้าเกิดสุ่มยัดผมก็คิดว่า ผมไม่น่าสุ่มฟลุกโดนทุกรอบหรอกเนอะโอเค เพราะงั้นเดี๋ยวเราหา part อื่นมาใส่ตรงนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าจะเป็น part เหล่านี้เนอะที่เป็น part อ่า ผมใช้คำว่าอะไรดี part ปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เพราะงั้นตรงนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม อ่าฮะ ผมเดานะ รูปร่างมันได้เป็นรูปทรงน่าจะเป็นประมาณนี้ เพราะงั้นแล้วสิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องหา part สักอย่างอะไรสักอย่างมาเสียบเข้าไป หรือไม่ก็จริงๆแล้วผมชั่งข้างหลังมันก่อนก็ได้เนอะเพราะข้างหน้าเนี่ยเราเห็นทางแล้วใช่ไหมครับ คือข้างหน้าเนี่ยจะเห็นครับว่าหน้ากล่องเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนอะเพราะงั้นผมหา part เหลี่ยมอะไรสักอย่างมาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลย ซึ่ง part แรกเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้เห็นไหม part ที่สองจะมีในส่วนของตัวที่เป็นเหมือนกับสไลด์เข้ามาแบบนี้เนอะเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาหากันดีกว่านะครับ part ที่ อ๋อใช่แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ ถ้าเกิดเป็นข้างหน้าสุดครับ มันจะมีสองแฉกใช่ไหมเพราะงั้นเรามาหา part ที่มีสองแฉกกันนะครับ part ที่มีสองแฉก สองแฉก สองแฉก สองแฉกอยู่ไหน อ่า โอเค ต้องหา part ที่มีสองแฉกเนอะ อันนี้มีแฉก อ้าว นี่ไง อันนี้มีสองแฉก เพราะงั้น ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นะครับ โอเค สมมุติผมใส่ตรงนี้ไว้ตรงกลางแบบนี้เนอะ มันก็ต้องมีตึกๆแบบนี้สองแฉกลงมา เพราะเราต้องหา part ที่ประกบกับเจ้านี้ได้ สิ่งที่ง่ายที่สุดคือเราก็ลองหยิบมาทาบ โอเค ได้เลยครับ ชิ้นที่หนึ่งใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ใช่ไหมเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะผมเห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้นี้ โอเคคือ part นี้ไม่ต้องใส่เข้าไปแน่ๆแหละมันใช่ละแต่ปัญหาคือมันใส่ไม่เข้านั่นแปลว่าหรือจริงๆแล้วผมจะต้องดึง part นี้ออกมาก่อน แล้วก็ประกบแบบนี้เข้าไปก่อน ชึบ แบบนี้เหรอแล้วค่อย ใส่เข้าไปเหรอ โอเคยอดเยี่ยมนะครับได้ชิ้นหนึ่งแล้วทีนี้ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เนี่ยแน่นอนครับก็ต้องเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่สามารถประกบกับส่วนนี้ได้เนอะซึ่งมันอยู่ไหนเอ่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเราต้องมี น่าจะ part นี้อ่านี่แหละครับ part นี้แหละโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับอีกชิ้นหนึ่ง ใช่ไหมสไลด์ชึบโอเค เรียบร้อยนะครับกดให้แน่นก่อนชุบชุบชุบโอเค ตึ๊ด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 ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอยากได้ชิ้นหนึ่งคือชิ้นตรงนี้นะก่อนที่เราจะปิดวิดีโอกันวันนี้ใช่ไหมคือจริงผมอยากใส่ข้างล่างมากเลยนะครับเนี่ยผมอยากใส่ตรงนี้เข้าไปมากมันจะได้ครบๆข้างบนใช่ไหมแต่ว่า จะว่าไงดีเวลามันหมดแล้วนะครับผมไม่สามารถต่อได้แต่คือเรารู้ทางแล้วครับเราเห็นทางแล้วว่ามันจะเป็นยังไงต่อบ้างเห็นใช่ไหมเพราะงั้นผมคิดว่าถัดไปเนี่ยไม่น่ายากแล้วเราน่าจะสามารถทำกันต่อได้แบบ อ่าก็ไม่กล้าพูดเต็มปากนะครับว่าอาจจะต่อได้แบบไม่ยากแต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ย หลังจากนี้เนี่ยเราน่าจะต่อกันได้ สบายขึ้นกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าเราเห็นเส้นทางมันละ วันนี้เรามาได้ สำหรับผมก็ถือว่ามาได้ค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งแล้วเนอะเพราะว่าไอ้ part พวกนี้ผมพอจะบอกแล้วว่ามันใส่อยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ไอ้ part ตรงกลางเนี่ยผมเดาไม่ออกจะยัดไปตรงกลางแบบนี้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปอาจจะมี เกมผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้แหละมัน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 อยู่ตรงนี้แหละนะครับแค่เราได้สรุปเอ๊ะหรือว่าตรงนี้ใช่ครับตรงนี้เกิดใส่เข้าไปชึบ พอดีเป๊ะเลย โอเค แต่ตรงนี้ผมไม่รู้ผมใส่ถูกหรือเปล่านะผมยัดมั่วๆแล้วมันเข้านะครับอาจจะถูกไม่ถูกก็ได้เอาเป็นว่ายังไงก็ช่างมันไปก่อนแล้วกันนะว่า วันนี้ผมเชื่อว่า progress เราคือเท่านี้นะครับได้สักประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่าก็มาระดับหนึ่งแล้วแหละก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับกับ part หนึ่งของตัวตัวต่อพันปีนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันต่อครับว่า ครั้งถัดไปเนี่ยเราจะต่อกันไปได้ขนาดไหนนะครับผมคิดว่าไม่อยากให้มันเกินสักไม่อยากให้เกินสี่ part นะครับอยากให้จบประมาณสาม part สี่ part น่าจะโอเคแล้วไม่งั้นอ่ะไม่งั้นก็อาจจะนานเกินไปนิดนึงนะครับแต่ถือว่ายังไงก็วันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆผมน่าจะเรียงชิ้นส่วนมาก่อนนะน่าจะเรียงแบบจัดซ้ายจัดขวาหน่อยมันน่าจะมันน่าจะได้เร็วกว่านี้แต่ผมคิดว่าตอนนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับเรามาได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าถัดไปเราก็ต้องไขปริศนากันไปเรื่อยๆครับว่าเราจะต่อกันยังไงต่อจะมีอะไรต่อจะไปยังไงต่อนะครับผมผมคิดว่าสุดท้ายเราสามารถต่อกันได้สำเร็จนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับก็ แน่นอนครับวิดีโอวันนี้เนี่ยก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ Heroic Champion Excalibur ด้วยที่ช่วยเหลือผมในการต่อครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นคู่หูที่สุดยอดจริงๆทำให้ผมสามารถเดินทางมาได้ขนาดนี้นะครับผมโอเคครับ แล้วก็วิดีโอวันนี้ครับของตัวต่อพันปี part ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย